สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูกูสแบรี่นะคะ หนามเนี่ยเต็มหมดเลยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะหนามแหลมๆเนี่ยโอ้โห มันตำน่าดูเลยนะคะ ก็เลยต้องตัดเป็นกิ่งมาเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็มาดึงเอาเม็ดมัน เนี่ยเม็ดมันเนี่ยค่ะ ตอนนี้พี่ดึงพี่ พี่เอามาตั้งแต่มันยัง หำๆนะ เพราะมันจะเปรี้ยวๆฝาดๆ เหมือนมะยมเดะเลย แต่ถ้ามันถ้ามันสุกน้ำจะเยอะค่ะ พี่ไม่ชอบกินน้ำเยอะ แล้วเดี๋ยวจะไปจะไปเชื่อมค่ะ ใส่เกลือใส่น้ำน้ำตาล จะกินทีละเม็ดสองเม็ดพอนะคะ ก็จะอร่อยมากเลย นะคะ ถ้าเชื่อมออกมาได้แบบเป็นเม็ดเม็ดเรียงเรียงสวยๆนะ เสียบไม้นะ กินให้หายแค่หายอยากค่ะ กินแค่คำสองคำให้หายอยาก นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องระวังค่ะ ปกติจะใส่ถุงมือนะคะ ตอนนี้เราไม่รีบไม่ร้อนค่ะ เราต้องแกะก่อน เนี่ยค่ะ ไม่งั้นมันจะตำเหรอ เห็นหนามไหมเนี่ย เห็นหนามไหมเนี่ย เบเล่งเลยค่ะ ตำเข้ามาแล้วเจ็บมากๆเลยเนี่ยค่ะแหลมเชียว แทงแล้วก็เจ็บปวดนะคะ มะยมบ้านเราไม่ มันไม่ไม่ได้มีหนามเยอะแบบนี้ นะคะ นี่เราก็ค่อยๆดึง เนี่ยค่ะ พอเรา พอเราดึง พอเราแกะเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็เอาไปเชื่อม ล้างเสร็จก่อน ล้างแล้วก็ไปเชื่อม แล้วจะอร่อยมากเลย นะ เปรี้ยวๆ นี่แบบห่ามๆเลยนะคะ มันยังไม่โตเท่าไหร่ด้วย ถ้ามันโตแล้วน้ำมันจะเยอะค่ะ ถ้าเท่าเรามันโตมากๆเราก็มาทำเป็น บูเอ่อ กูสแบรี่ครัมเบิล เปรี้ยวฝาดเหมือนกับมะยมบ้านเราเลย เวลาดึงนี่ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเราดึงแรงมันก็จะจิ้มเราค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยกิ่งเดียว แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วค่ะ พี่จุ๋มก็กินคนเดียว นะคะ ลูกเขาก็ไม่ได้ <laughs> มากินอะไรกับเรา ก็ยังว่าเดี๋ยวจะกลับไปเที่ยวเมืองไทย ให้หายคิดถึงเมืองไทย นะคะ พอช่วงนี้พอ หัวใจแข็งแรงก็คง เป็นเหมือนสาวสิบแปดอีกครั้งหนึ่ง เดินคล่องแคล่วว่องไว ก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ นะคะ เมื่อหัวใจแข็งแรง คนเราในเวลาหัวใจไม่แข็งแรงมันไม่มีแรงบีบอะไรเลยนะคะ ก็ไอไอมือที่เราจะไปบีบอะไรเนี่ย มันก็ บีบยาก นะคะ อ้าว เนี่ยค่ะ พอแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะไปเชื่อมค่ะ แค่นี้ก็เชื่อมกันเหลือแหล่แล้วเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปตูต่อกันค่ะ